ได้ก็คุยกับใครก็คุยไปอย่างเงี้ยครับถ้าคนนั้นใช่เดี๋ยวเราก็เลือกคนนั้นแหละครับก็หวังว่าจะเจอคนดีๆครับแล้วคนที่จิตใจดีไม่ทำร้ายกันประมาณนี้ครับประมาณนั้นแหละครับแล้วก็ เป็นคนเข้าวัดบ้างกตัญญูสวย
ต้องมีสวยด้วยมาดันยังสวยนี่แหละ
เจอไหมเนี่ยโป๊ป
แล้วตื่นเต้นไหมครับจะได้เป็นนางเอก400 ล้าน
<laughs> ก็ตื่นเต้นนะคะ เท่าไหร่ก็ได้ล่ะ
โป๊ปเขาว่าไงบ้างครับเขาก็เป็นพระเอก400 ล้านเหมือนกัน
เขาไม่ได้ว่าไงเลยลายนั้นเขาจะเป็นแบบสายไม่ยึดติดอะไรอย่างนี้เท่าไหร่ก็ได้
ก็เลยช่วยกันกินอย่างเงี้ยเหรอ พี่โป๊ปคะผอมแล้วกินอะไรก็ได้ใช่ไหมคะ
เบลชวนกิน
กี่ชิ้นคะ
สี่
จานหนึ่ง โม้จานหนึ่งเห็นอยู่
สี่จริง
แล้วเบรกเสร็จหรือยังเบรกเสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวชิ้นเดียวจ้ะ ทีละชิ้น
มีแค่เธอคนเดียวเท่านั้นฉันขอแค่เธอได้โปรดฟังไว้ว่าฉันไม่เคยที่จะหายไป หายไป คิดถึงเพียงแต่เธอรู้ไหมขอให้เธอรู้เอาไว้ว่าฉันไม่เคยที่จะสนใจ ผู้ใด หมดทั้งใจแค่เธอไม่เคยเปลี่ยน ตื่นเช้ากว่าวันไหน สดใสกว่าทุกวัน ต้นไม้และลำธารก็ยังดูสดใสไม่สู้เธอ ช่วยยิ้มไปหนึ่งที ยิ้มให้โลกนี้ที่กำเนิดเกิดเป็นเธอขึ้นมาให้ฉันได้เจอวันเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนแต่เธอยังเป็นคนเดียวที่ยังคงอยู่ในใจ ฉันไง และเธอไม่ต้องทำทรงและสาย ว่าการเวลาจะทำให้ใจของฉันเปลี่ยนผันยังไงก็มีแค่เธอคนเดียวที่อยู่ในนั้น หัวใจ ให้เธอหยุดได้คนเดียวเท่านั้นและฉันขอแค่เธอได้โปรดฟังไว้ว่าฉันไม่เคยที่จะหายไป หายไป คิดถึงเพียงแต่เธอรู้ไหมขอให้เธอรู้เอาไว้ว่าฉันไม่เคยที่จะสนใจ ผู้ใด หมดทั้งใจแค่เธอไม่เคยเปลี่ยน You make me smile. Ay. Ooh, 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 yeah. Ooh, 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 yeah.
ถึงจะมีคนที่อยู่บนโลกเป็นล้านแต่ก็มีแค่เธอคนเดียวที่อยู่ในใจเท่านั้น Oh baby oh คนดี และฉันขอแค่เธอได้โปรดฟังไว้ว่าฉันไม่เคยที่จะหายไป หายไป คิดถึงเพียงแต่เธอรู้ไหมขอให้เธอรู้เอาไว้ว่าฉันไม่เคยที่จะสนใจ ผู้ใด โปรดทั้งใจแค่เธอไม่เคยมี รู้ใช่ไหมว่าฉันรักเธอเท่าไรลองมองบนฟ้า แสนไกล รักเธอได้มากกว่านั้นถ้าหากยังไม่รู้ว่าคิดถึงเธอเท่าไรคิดถึงทุกลม หายใจ และมีแค่เธอคนนี้ไม่เคยเปลี่ยนขอแค่เธอได้โปรดฟังไว้ ฉันไม่เคยที่จะหายไป และฉันขอให้เธอได้รู้เอาไว้ ว่าฉันรักเธอจนหมดหัวใจ